มีแฟนใครไม่เคยซื้ออะไรให้เลยแม้แต่ของขวัญวันเกิดวันครบรอบหรือวันอื่นๆบ้างคะ ขอถามผู้ชายส่วนใหญ่หน่อยค่ะว่าทำไมแฟนเราเขาถึงเลือกที่จะไม่รู้อะไรให้เราเลยไม่ซื้ออะไรให้เราเลย เวลาวันเกิดของแฟนเราก็อยากจะให้เขามีความสุขเราเป็นคนเดียวที่ซื้อนู่นนี่ให้เขาตลอดแม้แต่วันครบรอบเราก็ซื้อนาฬิกาให้แต่บางทีเราก็แอบน้อยใจค่ะทำไมเราไม่เห็นได้อะไรเล็กๆน้อยๆจากแฟนเราบ้างเลยไม่ใช่ว่าเราอยากได้นู่นอยากได้นี่นะคะแต่บางทีก็อยากมีโมเมนต์โรแมนติกบ้างนี่ไม่มีอะไรเลยวันครบรอบก็เหมือนวันวันหนึ่งเราเครียดมากค่ะเลยอยากจะมาถามเพื่อนๆค่ะว่ามีแฟนใครเป็นแบบเราบ้างไหมคะหรือนี่เป็นเรื่องปกติสำหรับผู้ชายนะคะ เรามาดูความคิดเห็นแรกนะคะสามีเราไงเขาสำคัญแต่เราไม่สำคัญเราใส่ใจแต่เขาไม่ใส่ใจเราแฟร์เขาถึงเลือกเราเขาเอาเปรียบเราได้เขาถึงเลือกเราเขาฉลาดเขาถึงเลือกคนที่รักเขาส่วนเราเลือกคนที่เรารักการวิ่งตามมันเลยต่างกันเรามักจะเป็นฝ่ายให้เขาเลยเอาแต่รับเพราะเราเป็นฝ่ายรักเขาเลือกเราเพราะเขารู้ดีว่าเขามีความสุขแน่ในเรื่องความสบายมาดูความคิดเห็นที่สองนะคะ ผู้ชายก็มนุษย์นะคะแต่โดยนิสัยแล้วเขาจะกระด้างกว่าผู้หญิงไม่นุ่มนวลละเอียดอ่อนถ้าให้บอกตรงๆเลยสามีพี่ก็ไม่สวีทไม่โรแมนติกค่ะเพราะเขาเป็นแบบนั้นไม่เคยมีของขวัญ ตามวาระใดๆเพราะว่าจำไม่ได้เลยว่าวันแต่งงานวันไหนเอาง่ายๆวันเกิดตัวเขาเองยังลืมสุดๆเลยว่าไหม แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้พี่รักเขามากเพราะเขาแสดงออกความรักด้วยการดูแลเอาใจใส่กับ ความเป็นอยู่ในชีวิตปัจจุบันเช่นเขาไม่มีของขวัญแต่ทุกวันคอยดูแล ว่าอยากทานอะไรอยากไปไหนถ้าเราเจ็บปวดคนที่จะนึกถึงตัวเราคนแรกคือเขาซึ่งทิ้งทุกอย่างมาหาเราทันทีเห็นไหมคะเราอาจจะไม่ได้สวีทหวานแหววแต่สิ่งที่ได้รับคือสิ่งที่ดีที่สุดเขาตั้งใจทำให้เราเสมอสำหรับพี่พี่มองว่าการสวีทโรแมนติกบางวันบางเวลาหรือจะสู้การดูแลเอาใจใส่เหมือนเราเป็นเจ้าหญิงตลอดเวลาได้ดังนั้นอย่าน้อยใจเลยจ้ะนะคะ ความคิดเห็นต่อไปขอมายกมือหนึ่งคนแล้วเลือกให้เขาไม่ถูกแถมหากซื้อมาผิดก็โดนอีกนะคะ ความคิดเห็นต่อไปนะคะผู้ชายก็มนุษย์นะคะแต่ด้วยนิสัยแล้วอันนี้อันเดียวเดิมเนาะ บางทีเขาอาจจะลืมเพราะโดยปกติทั่วไปผู้ชายไม่ชอบเรื่องจุกจิกพวกนี้ยกเว้นผู้ชายที่ละเอียดขี้จุกจิกจู้จี้อันนี้จะจำได้แต่ถ้าปกติทั่วไปเขาไม่ค่อยมานั่งจำหรอกค่ะว่าวันเกิดวันครบรอบอะไรอย่างนี้ส่วนตัวผมก็เป็นคบกับแฟนเก่า13ปีผมบอกตั้งแต่แรกๆเลยผมขี้ลืมนะถ้าจะถึงวันเกิดอะไรแบบนี้บอกพี่เลยไม่ต้องน้อยใจเพราะความจำเป็นผมไม่ค่อยเป็นคนจำเก่งผมเก่งคำนวณเก่งคิดแต่ไม่ถนัดจำอะไร เราต้องจดแต่เวลาไปไหนมาไหนผมจะซื้อของให้แฟนตลอดซื้อชุดซื้อเสื้อผ้าอะไรให้บลาบลาประมาณนี้นะคะ ส่วนเป็นความคิดเห็นของแอลนะคะแอลว่ามันก็สำคัญนะคะสำหรับผู้หญิงเนาะเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะไม่ได้เซอร์ไพรส์แค่แบบเอามายื่นให้อะไรประมาณนี้ก็ว่าแต่ว่าเอากับแฟนจะเป็นประมาณว่าเราอาจจะเป็นสายเซอร์ไพรส์แต่ว่าแฟนจะเป็น ก็คือเวลาไปไหนมาไหนก็คือเดินไปเจอบอกว่าอะไรน่ารักอันก็ซื้อให้เลยตอนนั้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาไม่ได้จะมาแบบคอยเซอร์ไพรส์อะไรให้ประมาณนี้เขาจะแบบ อยากได้ก็คือ ตอนมันสวยนะตรงนั้นก็คือซื้อให้เลยนะตรงนั้นอะไม่ได้แบบเอามาไว้เซอร์ไพรส์ให้เราอะไรเงี้ยแต่เราจะเป็นสายเซอร์ไพรส์ไงแบบ6 เดือนหรือ1 ปี2 ปีครบรอบ6 เดือน1 ปี2 ปีอะไรเงี้ยเราจะมีตลอดวันเกิดมีตลอดวาเลนไทน์มีตลอดถึงจะเล็กๆน้อยๆตลอดแล้วก็มีแบบวันไหนคิดอยากจะให้ก็ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นผู้หญิง ก็ผู้หญิงเนาะคือแบบเรารักใครเราก็อยากให้เขามีความสุขอยากให้เขายิ้มอยากให้เขาแบบ เห็นสิ่งที่เขาอยากได้แล้วเขารู้สึกดีรู้สึกว่าโอเคยังแบบเขายังสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงว่าแบบ ถึงเราจะไม่เคยได้รับแต่เราเป็นผู้ให้มันรู้สึกดีมากๆนะคะแต่ว่าเป็นคนที่ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเลยไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งเขาจะต้องทำอันนี้ตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะแต่ว่าก็จะแบบก็จะทำให้เลยอยากให้ก็คือให้เลยไม่ได้แบบนั่นก็คือทำจนมาถึงทุกวันเนี้ยค่ะแต่มันมีความสุขนะไม่ได้คาดหวังเลยว่าแบบจะได้อะไรกลับมานะคะแต่เรามีความสุขแต่ว่า ก็ไม่อยากให้น้อยใจเนาะไม่อยากให้น้อยใจเพราะว่าเราลองคิดดูว่า มันอาจจะไม่เป็นการเซอร์ไพรส์โดยตรงก็ได้คือบางทีแบบไปไหนมาไหนอยากกินอันนี้ไหมอยากนู่นนี่ไหมคือซื้อให้เอามาป้อนอะไรเงี้ยอันนี้มันก็คือการแบบบอกรักหรือว่าอะไรแล้วนะคะแต่ถ้าอยากมีจริงๆนี่ต้องกระซิบแล้วแหละต้องคุยกันแล้วแหละว่ามีบ้างได้ไหมเราอยากโรแมนติกนะคือแบบบอกก่อนก็ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุยกันสองคนนะคะมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งไปนะคะ